อีนี่บ่ให้มันกินยังกิน
เฮ้ยหัวแซ่บตาย
อันนี้มันแซ่บแซ่บ
สวัสดีพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องโกกคือเก่าละโฮมพาแรงโฮมพาแรงพี่น้อง
ปลามันนี่ เดี๋ยว
คำตาตีพนาตุ้ยตุ้ยซัวจากบาทดูปื้อดีนางบ่มกับนางตุ้ยอันดีนางบ่มกันได้ตุ้ยโอ้ยคำตาตี เปาเปากินอะไรครับ นี่
อย่าหันไปทำไมวะ ถ่ายอยู่
ได้ขนมเส้นน้องเอมาแล้วแม่เส้นสีชมพูอามตามแต่ว่า
เดี๋ยวว่าทูนี่
เออ
ลูกการของห้างเหรอ
เอาสิ
คุณน่ะขนมเส้นสีชมพูอามตาม แต่พี่น้อง ขนมจีนอบแห้งน้องเอมาแล้วมันน่ะอันสีสมุนไพรแหม่ โอ้ยระเบิงระเบิงปื๊ดได้เป่าไม่กินเป็นตะนายแต่ระเบิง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 พี่น้องพี่น้องระเบิง โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป่าแม่เอาหยังใส่มันคือกินคักแต่ว่าเท่านั้นน่ะ
ขนมจีน
ขนมจีนใส่หยัง
ขนมจีนซื่อ
ว้ายระเบิงระเบิงพี่น้องปื๊ดร้านกูหิวตายแล้วบาดนี่บุ๋ม
ไม่คือนั่งแบบนี้พี่
กินในเบิ้ลมือแล้วมันกินในเบิ้ลมือไอ้เนี่ย
ป๊าดคือเป็นนังสัน
กินในเบิ้ลมือกินในเบิ้ลมือ
ตามดามึงว่า
เอาสาวออกเอาสาวออก
มีซ่านหรอก
ปาดปันกบกินกี่ไก่เดียนว่าบาทนี่
มันหยังเส้นหยัง
โอ้ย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 
อันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
ไปใส่
ไปนะผีหลอกนะฟัง
อ่านเพิ่นเฮ็ดเมียงพี่น้องเฮ็ดเมียงปลาเผากับตำบักฮุง ปานี่ผักหากะละมังพุ่นมานี่ผักอ่ะระเบิง
กินในบ่เนี่ย
หนึ่งกะละมังหนึ่งสองสามกะละมังพี่น้องเอ้ยบาดนี่ยายบุญกินบ่ได้ทายท้อง กินแกงอันนั้นแม่อัน คุณยายยอด กินแกงไอ้โฮมกับไส้ปลาน่ะแม่มื้อเช้ากินหลายไหม
ไม่เฮ็ดเดียวใส่ก็หัวไอ้
ทายท้องเลยแม่ระเบิง
หัว
โอ้แต่ว่ากล้องผู้ขาคือบ่แจ่มบ่มื้อนี้แม่
เดียวอะ
ป้า
เนี่ยเที่ยวหัวปลารถให้ดอกงวน
ช็อตเด็ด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 ก็เป็นจังซั่นบาดเนี่ย
หัวอะไร หัวโตเลย
เป่าเป่าเป่า เป่าเป่า
กินหอมมากแล้ว
ไม่ได้กินเดียวคนเพิ่นเลย
แล้วได้พักของอนุการน่ะถืออยู่น่ะ
โอ้ยหัวหลอดที่บุ๋มเฝ้ากินแล้วมึงมาเบิ่งลูกมึงเด้อมึงได้อาบน้ำอีกรอบสองรอบสามแท้แน่นอน10 นิ้วแล้ว
เจ็บนิ้ว
กูด่า กูว่ามันกบกี่กระเดียนกบกินกี่กระเดียนกับบ่ปานนะ มี ก็เป็นจังซั่นเหรอสู
ใส่ไหมแม่ แซ่บหรอก
แม่คือเป็นจังซั่นล่ะระวัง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 พี่น้องมันตายเอิดตายอยากมาสายบัดนี้แม่ไม่ คือเป็นจังซั่นบาดนี้ ตายตายตาย
เขาก็ใส่ยัดหัว
เอาสิพ่อสีสั้น
เอา
มันตัวนั้นแม่ว่า
กินมาสนใจไผเลยพี่น้อง
ตาเป็นหัวเพิ่น
ตาเป็นหัว
ขนมเส้นน้องเอมาแล้วเด้นี่ขนมเส้นน้องเอมาเลยน้องเอมาแล้วสีชมพูสีเขียวสีเหลืองสี สีขาวแล้วก็สี หยังอ่ะสีฟักทองน่ะแม่ สีส้ม
ลาบปลามันเท่าแกกินฮอด
แซ่บบ่เปาเปาอร่อยไหมครับ
หานิ้วลงไป10 นิ้วเลยหานิ้วไม่เป็นหานิ้ว
10 นิ้ว มึงอย่าให้มันขาดแน่เปาเอ้ยตายแล้วบัดนี้ คือเป็นจังซั่น
ไอ้จูนเดียวหันไปไม่ได้
อันนี้เขาเอิ้นผักกาดกรอบผักกรอบแก้วอันเนี้ยเขาเอิ้นผักกาดแก้ว
ห่อ
ผักกาดห่อนั่นล่ะเขาเอิ้นผักกาดกรอบผักกาดแก้วอยู่ในห้างขายแพงๆเด้
กินมาได้เลย
เนี่ยอยู่ห้างขายแพงนะ
มันมีเยอะ
กินกับอันกินอันเฮ็ดเมียงปลามันถือกันตัว
มาไม่หนอกกัน
ผักกาดแก้วเอิ้นผักกาดแก้วสลัดกาดแก้วสลัดแก้ว
นี่มันจะให้
นี่
ค่าคอแล้วเนี่ยเอ้ยค่าคอแล้วเนี่ยค่าคอแล้วเอาสาวออกเป็นกบสาวกบกินขี้กระเดียนโอ้ยตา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 ย
พันมันเนี่ยเขามาให้เนี่ย เขาว่าส่งเขาเนี่ย คือบางทีส่งมากันเบิดทั่วประเทศทั่วโลก
ขนมเส้นนี่พี่น้องมันเป็นผัดหมี่เด้เนี่ยขนมเส้นคักๆเลย
กินปลาป่ะ
ผักที่นี่ก็มีให้น้องกินแกง
แม่งข้อแกงงาบๆแล้วผมบัดนี้ลูกมึงยำเส้นขนมเส้นบ่ขาด
อื่นเลยเดี๋ยวมันบ่ยำอ่ะ
มันขมว่ะ
ตายตายตายมีสองคนนี่เอามา
บวนหัวตะซึกเนาะ
เอามาใส่กันไว้ในนะอัน บักเปาก็บักจ้อยนี่แม่มันคือโพดคือโพบักโม่บักแตงแท้ กินโพดกินโพกิน เอาพ่อปันระเบิงระเบิงพี่น้องบักหัวล้นๆนี่ อันมือกล้องยายบุญนี่ล่ะเนี่ยมือกล้องมือขับรถเนี่ย อันพาไปใส่ขี้ซาเล้งแต่เกียใส่แต่มันนี่ล่ะเนี่ย กินไปอันเจ้านี่ก็ได้
ผมบ่ได้แม่
สิยิงเอาเพิ่นนั่นจังได๋น่ะนี่สิยิงเอาเพิ่นนั่นน่ะคู่เขียวกินไปคู่เขียว นี่แม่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 แต่ว่ากล้องคือบ่เคียงบ่ เอาโอ้ยระเบิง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 
ไปล้างมือ
สิคายเอาบักอันนี้นะมันไปเอาไว้กินคักกินแหน่แต่ว่าตอนนี้ระเบิงระเบิง ระเบิงระเบิง
ก็ได้แต่ปาดจังแต่มันก็ห่อมาได้เด้เนาะ
คุณอ่ะ เป็นปาดอยู่นู่นน่ะ
บักตาย
ข้างในเนาะ
ตายเป็นผู้ปาดติ โอ้ยแต่ว่าบักเปาอันบุ๋มบุ๋มมึงเบิ่งลูกมึงนำเขาเอาหนีเหรอเดมัน12 นิ้วพุ่นน่ะไฟใส่อ่ะ
ถูเฮียนกูอยู่พุ่นน่ะบัดนี้
ล้างมือไป
ไหนจูเนียร์ล่างมาให้แล้ว
เอ๊ะแต่ว่ากล่องคือว่าแจมว่าสิ
เห็นมากเลย
โฟกัสเอาบักจอยนี่แหม ว่าสิโฟกัสเอาบักจอยกับอีบุ๋มนี่แหมบัก จอยกับอีบุ๋มนี่มันกินโพดกินโพดบักโม่บักแตงแท้
เบิ่ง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 
เออ ขนมจีนน้องเอด้วยน่ะสีสวยๆน่ะเหนียวเหนียวนุ่มดีบ่
เหนียวดี
เหนียวเหนียวนุ่มดีนะเนี่ยเส้นบ่มี
กินหนังสติ๊กนะ
เส้นบ่ขาดเลยล่ะเห็นบ่บอกนายเป่ามันกินน่ะ สาวออกบ่เป็นไรกบกินฉีกคือเดียนว่าสาวเอาสาวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นแม่ว่ามันใส่เล่นเนาะ
บ่มีใส่
โหมแรงโหมแรง
ได้ดีเนี่ย
กินข้าวเขาให้ ร้องเพลง
ใส่ตัดเนาะตัดมุงก็เบี้ยวนะ
ตึงกินข้าวตึงร้องเพลงมาติ
จะได้เมียเถ่า
อยากได้หรอก มันได้รถ มันเหลือ มันได้เอาทิ้งด้วย เอาไว้ยัง
คือบ่ป้อนน้องฟางในสู น้องฟางจอยหน่อยแหม่ ฟางกินไหมลูก มันกินอยู่เด้ล่ะ ป้อนลูกในแม่จะแตกเอาตับจากของงาบงาบไหลมันแหงจอย เออนั่นน่ะเอาห่อแล้วบ่ต้องเอาพริกใส่หลายเอาย้อนหน่อยๆ อย่าไปกวนหมาอดกินอิ่มแล้วไปกวนหมาแล้วบักนั่นน่ะ กับหมูกับหมานี่มึงเป็นกับหมากับแมวน่ะเพียงบ่มักกันเนาะ
ไปไกลอีกบัด
เป็นก้าวตัวพาไปเรียนว่าแต่เรียนทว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 นปฏิเมียห้องไว้ไว้พ่อแม่จอดรถ ให้แม่จอดรถเอาเพิ่นขึ้นรถ
ฟังน้อง
แลนทวนทวนทวนพุ่นน่ะแลนพาไปแลนอ้อมสนามมันสาอันโรงเรียนแม่สาตะปูแม่ วันนี้แลนเมียแล้ววันนี้ห้อง อันสาวมือไหว้ไหว้อันว่าเอาขึ้นรถแน่ก็สิว่าอันตัว
สาวเอา
คนใหญ่
แต่มาผักมันนี่เลยระบาดเบิดไว้ทั่วที่แล้วเนาะ
ไงเบิ่งอ่ะ เงี้ยงให้ไก่พอให้
เฮ็ดบ่ได้มันบ่ ตู้บ่กินบัตรตู้มันบ่บันทึก มันกล้องมันบ่แจ่มเนาะกล้องมันบ่ออกให้เฮาเห็นแหม เฮาต้องไปหาตู้ใดที่มันมีกล้อง
จับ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 
ไปไกลบัด
พุ่นแล้วนะ
ท้ายเหรอ
ตู้ปะท้ายพุ่นแล้วนะกรุงศรีปะท้ายพุ่นแล้วกรุงอันไทยปะท้ายพุ่นแล้ว
สีมาบูดเยอะออกอยู่ เห็นบ่เนี่ยเห็นอะไรอ่ะ เขามาถึง
แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งบักน้อยๆน่ะมันมากินคักกินแหน่แท้บักน้อยๆนั่นละเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง คำแหม่ เนาะมันกินได้ได้ล่ะมันก็ยัดเข่ายัดเข่าค้ำตาสวดพุ่นน่ะเอ้ย ลูกผีหลอกมาเกิดได้เนี่ยเนาะโอ้ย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  ลูกผีหลอกมาเกิดสองบักเนี่ย
เมื่อกี้ของไหนตัวต้มน้ำปลาไหลแม่
ไปจับได้
เออเออเออ
ตาย
กูว่าแล้วผู้ใดกินแต่สร้างบ่ทันบักจ้อยดอก
มันกินใครอีหลีว่ะ เฮ้ยมัน
ผู้เดียวจังซ้ำหนึ่ง
เนาะเฮ็ดให้มันกิน
เราเฮาก็นั่งเบิ่งมันบัดนี้
เฮ็ดให้มันกินมันสิบ่ท้องแตกตายคือภาพนี่ติล่ะ
นั่งเบิ่งมันนี่หยังก็เฮ็ดให้มันกินก็คักเดี๋ยวมันนั่งกินผู้เดียวก็คัก
ยังไงมันกินเฮาก็นั่งเบิ่งมัน
นั่งเบิ่งยังไงก็ของเอามากินของเจ้าของต่างหาก มันบ่อิ่มกับคนน่ะมันบ่อิ่มกับคนน่ะมันก็แล้ว
แต่ว่ามันกินหมูกระทะมันกินได้หลายอยู่กินได้หลาย
ได้นะ เจ้าว่าบวชเนาะ
บ่จอยแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ประมาณนี้เดี๋ยวนี้เซาจอยแล้วเด้อประมาณนี้ มันเริ่มอ้วนแล้วหน้าตามันกำลังบานออกบานออกแล้ว
มาเลยนอนบ่ล่ะ
เบิ่นปลา ไปตึกพักกับนี่เก่าล่ะเนี่ย
ปลาคอใหญ่เมื่อวานนี่ล่ะพี่น้องปลาคอใหญ่นี่ล่ะ
ผักใส่หน่อย
มาเบิ้ง
ถ่ายใกล้ๆ
เอา
เอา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 
เอาจอย
เอาลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูหันมาโซ่ดูหันมาโซ่ดู
ผักร้อนนะตา
กูว่ามันพายเรียกขวมทงกับบ่ปานนั่นเด้อนั่นน่ะ
เนี่ยต้องเดินมาถ่ายตรงนี้เลย เอาจ่อๆตรงปากนะ
เนาะไปจ่อๆตรงปากมันก็นะมันเป็นจังได๋แท้มันคือโพดมาโพดแท้ เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งมันยัดเข้าเบิ่งมันยัดเข้า เอายัดเข้าเบิ่งยัดเข้าเบิ่งดู
มันกัดทีละน้อย
เงยหน้าขึ้นเบิ่งดู คือโพดแท้เออ ว่ามันกินมักย่องเด้พี่น้องมันกินจังซี่หมูกระทะมันก็กินจังซี่ล่ะหมูกระทะนี่มันจะกินเอากินเอากินเอา ผู้ใดย่างไว้กูบ่สนกูกินอย่างเดียวกินอิ่มแล้ว
ยาของเงินยาบริเบิดไป
บ่เหลว
กินจนคำตาตีหล่น
ใหญ่ล่ะ นี่ถุงงามแดง
แซ่บบ่เตยฉายาเขานายตุ้ยเด้อนี่นายตุ้ย
เนี่ย
ยำยำ
นายตุ้ยฟิชชิ่ง
เนาะ
ปลาใหญ่
กับวาวแม่เคลื่อนวางไหนก็วาวอ่ะแลนวาวมื้อนี้ไปแลนหรอไปมื้อเนี่ย มื้อนี้ไปปักหมุดวาวไปมื้อเนี่ย
เขาเปลี่ยนอาชีพแล้ว
ไปเฮ็ดหยัง
ตกปลา
ฟิชชิ่งอย่างเดียวติเด้อเนี่ยเฮ้ยคักเถอะว่า
ตมา
คักคักพี่น้องเอ้ย อาหารอีสานโฮมแรงโฮมพาแรงพาแรงยายบุญกินบ่ได้ ขี้แตกซะแล้วกินแกงอีหุ่มกับผัก กับปลา
เฮ้ยบ่แดง
สองเฮียนได้นี่พี่น้องสองเฮียนสองเฮียนสามเฮียนตะลูกตะหลานนั่นน่ะคุณยายนั่นน่ะคุณยายหลานดก
มันแดง
คุณยายหลานดกลูกดก
น้ำมันนั้น
อันใส่ละปลาคอว่าที่เขาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนพี่น้องก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนก็เลยบ่
มันน้ำใจเลย
แม่นหยังล่ะยาย
ยาแดงเขาแดง
ฮะ
ยาเขาแดงเขาแดง
เนี่ยก้อนเขาลอยเหลียง
ยาขาวแดงเอาไปถึงหยังคือเป็นขาวแดง
ยา
ยาอีหยัง ฮะ
กินจังไหนเครื่องก้อน
แข่งกันปะ
มาบ้านมันจะแดง
โอ้
ซ้
ของไผของเจ้าติ หนึ่งอยู่
ำเนื้อหมูเขาเย็นมะแดงแล้วขาวๆหนึ่งอยู่หน้าเป็นบัก
หนึ่งอยู่หน้าคือหนึ่งอยู่นี่
เป็นบักแล้วชอบชอบกัน
อืม
บางมะแดงเลย แดงมันแดงสุด
โอ้ยของข่อยมันแดงหมดหมด
ถืกยา
ปื้อ
ยาอีหยังจะค่อยแดงเทิงข้าวยามเฮามามันก็แดงไปในเม็ดข้าวเลยติ
พอมื้อเช้ามา
ยายเนาะครับ
หนูจะบอก
อืม
เบาเงียบจัง
เก่งตายว่าซั่นโอ้
อันนั้นบ่ถืกอีหยังอันนั้นบ่ถืกอีหยังแต่ว่าอันแบบว่าเป็น
เออ
เออ
แดงเบิด
ข้าวแดง
เป็นปีอย่างนั้นกินอะไรเปล่า
เอาล่ะพี่น้อง
แกขอตาย
แป้งกินได้บ่ไปละเจ้าอีไอ้แป้งกินแน่นี่เป็นหุ้มเจ้าของอะไร
สิไปญาติเขาไล่ไปติ
เขาชิบะยิ้ม
คู่เขียวกับมัน
แป้งก้อนบักเขียวเลย
นางสาวไทยแป้ง
ปลามันหนีจังมัน
พี่น้อง กิโลละ ลูกล่างบ่เกณฑ์เนี่ยปานนี้ผู้ ไอ้ผู้มันขยันเฮ็ดแนวกินเด้ ขยันเฮ็ดแนวกิน
คือเปลี่ยนกับขยันกินด้วยกัน
นี่ยังก่อนตีปูสิ
อีผู้เอออีผู้มันเฮ็ดได้กินดีเด้
เจ้าว่าสิแม่นนี่ติ
เฮ็ดได้กินดีอยู่ตัว
คน
คนวันนี้ว่าเขาแซ่บ
ที่ผู้ใดว่า
เอาเมียเอาเมียอ้วนเด้อจะเด้อจะได้กินให้กินเด้อ
ได้ยินพอว่า
เมียอ่อนนี่เองนะ
เขาขายกับเขา
ไม่จับกิน
แม่ค้าที่ใดมัน
เอาบรรยากาศ
เขาไปเลย
เอาบรรยากาศอันผ้าแรงมาฝากพี่ฝากน้องเฮากินเมี่ยง
จังเลยผม
ปลาพี่น้อง
ขัดจ้อยแห่ง